มีอะไรผมก็สามารถเหนี่ยวไกได้เลยนะเพื่อน สวัสดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ กับผมก็มาเป็นเวรคอยเหตุเช่นเคยนะเพื่อนๆ หลังจากที่ เพื่อนๆผมก็พักผ่อนกันนะครับก็สับเปลี่ยน หมุนเวียนกันมาดูแลความปลอดภัยให้ซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของผม นี่แหละเพื่อนก็ยังอยู่ป่าเหมือนเดิม ป่าที่เราอยู่นี่เป็นป่าที่สมบูรณ์นั่นเพื่อน ป่าจริงๆนะครับ บรรยากาศก็จะเงียบๆหน่อยนะ วันนี้ก็นี่แหละครับ มาเต็มยศเลย ระหว่างที่เพื่อนๆเขาหลับกันอยู่ก็ มานั่งดูต้นทางให้เขานะครับ เพราะว่าความปลอดภัยของพวกเราเป็นสิ่งที่สำคัญเลย อุปกรณ์เดินป่าของเรานี่ก็ต้องพร้อมใช้และของที่ใช้ได้จริงด้วยนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าพวกเราพกให้เท่ให้อะไรเฉยๆนะครับมันเป็นอุปกรณ์ที่เราต้องใช้จริงนะครับ การใช้งานจริงก็ต้องชัวร์นะเพื่อนๆดูง่ายๆอย่างที่ผมมีอยู่เพื่อนเห็นไหมครับนี่เหมือนเหมือนมีดเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเพื่อน มันมีดที่ผมพกอยู่เนี่ยอันนี้ก็มีดเดินป่านะครับนี่ อันนี้ก็คือ มีดใช้งานในป่าจริงนะครับเพื่อนคมมากเลยนะครับนี่ เห็นอย่างนี้ตัดไม้นี่ฉับฉับฉับเลยนะครับนี่ นี่นี่ดูจากมีดของเราแล้วไม่ใช่มีดธรรมดาเพื่อน นี่ก็เป็นมีดตีจากเหล็กแหนบนะครับ ใช้งานจริง นี่ครับ พกติดตัวตลอดนั่นแหละ ไม่ก็พกใส่เป้ตลอดนั่นแหละบางทีถ้ามาอยู่อย่างนี้ก็ใส่มาด้วยเผื่อได้ฟันไม้ฟันอะไรถางทางถางอะไรนะครับเพื่อน มันสะดวกกับเรา ต้องมีนะครับมีดเนี่ยสำคัญมากเลย ต้องติดตัวตลอดเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นพวกอาวุธอะไรก็แล้วแต่เพื่อนนะครับเนี่ย พวกของใช้พวก ปืนพกนี่ก็สำคัญสำคัญมากเลยมันเป็นเพื่อนที่ช่วยชีวิตของเราที่ดีที่สุดนั่นเพื่อนเวลายามฉุกเฉินระยะเผาขนเนี่ย ไม่มีใครแล้วก็นี่แหละครับ เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยจะติดตัวเราตลอดแม้กระทั่งการนอนหรือกินข้าวหรือไปห้องน้ำอะไร นี่นะครับสำคัญเลยเพื่อนๆ ยิ่งกว่าเมียอีกนะครับเนี่ย บางทีเมียเมียยังถามเลยว่ามาทำงานที่นี่นะมีเมียนงเมียน้อยอะไรไหม แต่จริงๆก็ไม่มีหรอกไม่รู้จะไปจีบสาวที่ไหนอยู่ในป่าเพื่อน ก็บอกว่าก็มีแหละเมียก็นี่ไงเมียนี่เมียนี่รักยิ่งกว่าเมียคือ เป็นได้ทุกอย่างจริงๆ คอยดูแลปกปักรักษา เรา ทุกอย่างช่วยเหลือเรายามฉุกเฉินยามอะไรทุกอย่างเลยนะครับนี่คอยป้องกันภัยอะไรให้เรา ไม่มีใครกล้าทำอะไรเรานะครับนี่ ถ้ามีเหตุมีอะไรจริงเขาจะทำเราก็ต้องมองก่อนว่าเราก็ต้องมีมีอะไรที่ดีของเราอยู่ แต่นี่ที่เราติดตัวที่เนี่ย อาวุธประจำกายของเราเลยเนี่ยแหละครับเพื่อนที่เราใช้อยู่เนี่ย อันนี้คือจะถนัดมากเลยจะคือมันยังไงอ่ะมันจะคล่องตัวมากเพื่อนตัวเนี้ย คือถ้ามีอะไรก็สามารถยกได้เลยนะเพื่อน ถ้ามีปุ๊บเรายกได้เลยนะครับคือการตอบโต้ของเราคือพร้อมเต็มที่เลยนะครับเพื่อน ข้อดีของเขาเนี่ยครับ ถ้ามีอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยกนะครับเพื่อนใส่ไปก่อนเลยนะครับเพื่อนค่อยว่ากัน นี่นะครับ มันต้องคล่องตัวนะครับเนี่ย เรื่องการหุงหาอาหารหรือการ หาของกินในป่าเรานี่ไม่ยากเลยครับ กินได้หมดการหาของกินในป่านี่เราไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะเอาสิ่งนั้นนะครับและเราจะเจอ คือถ้าเราเจอก็เป็นสิ่งที่โชคดีแล้วเราจะเลือกกินไม่ได้นะครับ คือคล้ายๆว่าเขาให้เรามาเท่าไหร่ก็เออแล้วก็เอาไป ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เราดำรงชีพในป่าเราก็หาได้เราก็คว้าไว้ก่อน ครับ เรื่องอาถรรพ์ในป่าก็สำคัญนะครับ อยู่ป่านี่ลบหลู่ไม่ได้เลย ป่านี้มันลี้ลับนะครับมันลี้ลับมากๆเลย มันไม่มีคำว่าสิ้นสุดนะครับป่ามัน ลึกลับอะไรมากมายเลย การอยู่ป่าของพวกเราทุกคนก็ต้องเคารพป่านะครับให้เกียรติสถานที่นะครับเพราะว่ามัน เป็นกฎของพรานป่ามาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นนะครับตั้งแต่รุ่นพ่อ รุ่นพ่อรุ่นปู่ย่าตายายเราแล้วครับ การเคารพป่าให้เกียรติป่า ผมจะเล่าให้ฟังเลยว่าอาถรรพ์ป่าที่ผมเจอเนี่ย ก็น่ากลัวจริงนะเพื่อน บางทีสิ่งที่เรามองไม่เห็น เหมือนเราเดินลาดตระเวนไปเนี่ย เดินเดินเดินไปแล้ว เราได้กลิ่นเหม็นเหมือนกลิ่นอะไรเน่าเหมือนกับซากศพอะไรเน่าสักอย่างเหมือนกลิ่นอะไรตายนี่แหละ จนเราแบบรู้สึกว่าเหมือนทนไม่ไหวเหมือนจะอ้วกนะครับ แต่เราก็เดินหาบริเวณนั้นก็ไม่เจอซากนั้นนะครับเดินหา เป็นรัศมีเป็น เกือบสองร้อยเมตรนะครับเดินตรวจไป กระจายกันตรวจดูก็ไม่มีนะ ก็จะแปลกดูว่ามันมันไม่ใช่มันน่าจะมีอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆมันมีนะครับนั่นก็คือมันเป็นเหมือนกับว่า เจ้าที่เจ้าป่าอะไรนี่แหละเขาทักทายเรา ทักทายเราให้เรา รู้ว่า เรามาเหยียบพื้นที่เขาแล้วนะ เราต้องรู้จักเกรงใจต้องรู้จักให้เกียรติเขา นี่ครับเราจะรู้ตัวเอง แล้วพวกผมก็เจอนี่แหละอย่างเงี้ยผมก็รู้เลยนะว่าเป็นการทักทายจากเจ้าป่า พวกผมก็พูดลอยๆไปว่า พวกผมมาเดิน ลาดตระเวนป่านะครับมาดูแลประเทศชาติให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะได้อยู่สบายนะครับ อยู่นอนหลับดีฝันดีนะครับก็ ให้โชคให้ลาภเราด้วยนะครับเราไม่ได้มาร้าย เรามาดีครับ ก็หลังจาก สิ้นคำ คำนี้ไปเท่านั้นแหละเพื่อนกลิ่นนั้นก็หายไปเลยครับ นี่แหละก็พวกเราก็มองหน้ากัน หลายๆคนก็รู้แล้วว่า ตรงนี้เจ้าที่นี่แรงมากเลย นี่นะครับ ก็เจอกันบ่อยครั้ง บางทีไปผูกเปลนอนอยู่ตรง ขวางทางอะไรนี่แหละเพื่อนในป่าเพราะว่ามันเป็นทางเก่าทาง ทางเก่าทางโบราณแล้วเราไม่รู้ มันหลายปีแล้วต้นไม้อะไรมันก็ขึ้นทึบหมดแล้วใช่ไหมครับเราก็ไปผูกเปลนอนขวางอยู่ เพราะมันมีต้นไม้ใหญ่อะไรหลายต้นไง พอตกกลางคืนมาเลยเพื่อนนอนไม่หลับทั้งคืนเลยครับ เหมือนมีเสียงอะไรวิ่งเสียงอะไรเดินเลย ตลอดทั้งคืนเลย หนำซ้ำ น้องที่นอนอยู่ด้วยน่ะ ผีเหมือนผีเข้าเพื่อนเหมือนผีอำน่ะ นอนร้องไห้อยู่ในเปล พวกเราปลูกแล้วก็ปลูกก็ไม่ยอมตื่นนะครับ พอจับให้นั่งบนเปลก็เขย่าเขย่าเขายังไม่รู้สึกตัว นั่งร้องไห้อยู่นะครับบ่นพุ่มพำพุ่มพำอยู่ว่าอะไร มาทำอะไรมาทำอะไรมาทำอะไรอยู่งั้นแหละ ก็จน พี่แกคนหนึ่งแกก็ เอาพระนะครับคล้องคอให้ก็รู้สึกว่าดีขึ้น ดีขึ้นแล้วก็ เราก็มองหน้ากันแล้วทีนี้ก็พากันจุดธูปดอกเดียวเลยนะครับแล้วก็ ขอเข้ามาตอนคืนก็ คุยนี่แหละ คำกล่าวขอโทษอะไร ก็ปักธูปไว้แล้วก็พากันนอนนอนเปลต่อ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็นอนหลับสบายทั้งคืนครับ เหตุมันก็เกิดจากว่าเรามาตอนคืนเราไม่ได้บอกกล่าวเขาเพราะว่ามันมืดแล้ว เราก็นอนเลยต่างคนต่างล้ายิ่งน้องที่เขามาเขาก็ เพิ่งเขาก็ไม่ค่อยจะจะเดินป่าเขาเพิ่งมาเดินป่าด้วยเขาก็ไม่รู้ เขามาพูดอะไรไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆว่าไป ทำอะไรไม่ดีต่อเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ก็เลย จิตเขาก็อ่อนด้วยก็เลยนอนละเมอแล้วก็เนี่ยครับ เขาบอกว่าคนจิตอ่อนนี่อยู่ป่านี้ อันตรายนะครับ เพราะว่า อะไรก็สามารถแทรกแซงได้สามารถเข้าเข้าสิงง่ายพูดง่ายๆเพื่อนคนจิตอ่อนนี่ แต่อย่างพวกเราก็ อยู่ป่านี่ก็ชินแล้วเพื่อน เวลามีอะไรก็ เคารพสถานที่นะครับให้เกียรติ เราไม่ค่อยจะนั่นไม่กระทั่งกินข้าวหรือตักน้ำอะไรเราก็จะขอเจ้าที่เจ้าทางตลอด บอกกล่าวเขาเวลานอนอะไรก็แล้วแต่ทุกๆครั้งครับ นี่แหละ การ ความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและเพื่อนๆอะไรก็แล้วแต่ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ นี่คือบารมีของเราเลย ทำอะไรก็ต้อง เป็นคนซื่อตรงนะเพื่อน ถ้าโกหกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มัน มันทำให้ ตัวเราไม่ขลังนะครับ นี่แหละความซื่อตรงของพวกเราถึงอยู่ตรงนี้ได้ แม้กระทั่งเรื่องของครอบครัวเรื่องก็แล้วแต่พวกผมไม่เคยไป ยุ่งเกี่ยวอะไรนอกใจนะครับพวกผมมาทำงานที่นี่สิบกว่าปีพวกผมก็ยังมีครอบครัวของผมเป็นครอบครัวเดิมนะครับ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนกับผมนี่แหละมาอยู่ นี่หลายปีแล้วผมก็ยัง มีลูกมีเมียมีพ่อแม่ของผมคนเดียวนะครับที่ผมไปหาแล้วผมก็ไม่เคยนอกใจครอบครัวเลย ก็ยังรักษากฎตรงนี้อยู่ตลอดเวลาเลย นี่ที่ติดตัวผมมาที่แม่ผมให้มาตั้งแต่ผมมาเป็นทหารเลยจนถึงวันเนี้ยผมให้ดู นี่ครับ นี่ นี่เพื่อน อันนี้คือห่อไว้ข้างในแล้วนะครับ นี่คือชายเดี๋ยวผมจะออกนี่คือชายผ้าถุงแม่นะครับเพื่อน กับเส้นผม เส้นผมแม่นะครับอยู่ในเนี่ยถุงเนี่ยแม่ผม ห่อมาให้ ตอนที่ผมเป็นทหารใหม่ๆแม่เขาก็ให้ให้ผมมาเลย อันนี้ก็คือ เขาใช้มาตั้งแต่ รุ่นไหนแล้วนะครับนี่ตั้งแต่รุ่นพ่อปู่ย่าปู่ย่าตายายเรามาแล้ว มีความเชื่อกัน ชายผ้าถุงแม่แล้วก็เส้นผมแม่ แต่แม่ผมนี่ ท่านจะเอาไอ้ขี้เถ้าไฟ ขี้เถ้าที่แกเตาฟืนหุงข้าวของแกครับจะใส่มาด้วยห่อกับเส้นผมใส่กับเส้นผมแล้วก็ห่อกับใช้ผ้าถุงมาให้ผมเลย ผมเก็บไว้จนดำหมดแล้ว หลายปีแล้วผมก็ยังเก็บไว้นะครับเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่ที่แม่ผมให้มาก็คือว่า แม่ว่าเอาอันนี้ไปด้วยอันนี้ก็จะช่วยเราได้เยอะเลย นี่เพื่อนรู้จักไหมครับ อันนี้ก็คือเชือกประกำจับช้างนะครับนี่ เชือกประกำจับจับช้างป่าสมัยโบราณนะครับ ไม่รู้แม่ผมได้มายังไงตัดมาให้ผมเส้นหนึ่ง ปกติจะเป็นเส้นใหญ่นะครับที่เขาพันๆกัน อันนี้ผมก็ได้มาเส้นหนึ่ง แม่บอกว่าตัวเนี้ย เชือกตัวเนี้ยคนสมัยโบราณเขาถือนะ มันเป็นสิ่งที่ ช่วยเหลือเราเวลาอยู่ป่าอยู่อะไร มันจะทำให้ สิ่งไม่ดีในป่า ไม่กล้าเข้ามาใกล้เรานะเวลาเราไปอยู่เนี่ยเขาจะไม่มากวนเรา ก็จริงนะครับผมมีสิ่งนี้ติดตัวไว้กับผมเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้เจออะไรคือน้อยมากนะเพื่อน ก็อยู่ผมก็อยู่ดีนะครับ สบายใจผมก็เก็บติดตัวไว้ตลอดครับนี่ แล้วผ้าถุงแม่นี่ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผ้าถุงแม่นี่ เป็นลางบอกเหตุอย่างดีให้ผมมากเลยนะเพื่อน เมื่อก่อนผมอยู่ที่จะแนะนะครับผมโดน ยิงถล่มฐานนะครับ เขาพูดว่าผมมาโดนยิงถล่มฐานจากฝ่ายตรงข้ามนั้นเพื่อน คืนนั้นอ่ะผมนอนอยู่บนอนามัยชั้นสองนะเพื่อน ผมโชคดีมากๆเลย ก่อนที่ผมจะหลับเนี่ย เหมือนมีมีเหตุอะไรมาบอกเราเหมือนมีลางมาบอกเลย ผมนอนอยู่ข้างๆ พี่วันน่ะ หนึ่งในใจคนนะครับ เขานอนอยู่กับผมแหละผมนอนแล้วฝันไม่ดี ผมฝันว่ามีคนแก่มานั่งทับผมบีบคอผมผมหายใจไม่ออกผมก็ดิ้นร้อง แกก็มาปลุกผมแล้วผมสะดุ้งตื่นผมก็ว่าผมฝันไม่ดีเลยผมฝันว่า คนแก่มาบีบคอผม เหมือนผมจะตายเลย ผมว่ามันมันมันรู้สึกไม่ดีเลยมันจะมีอะไรหรือเปล่าผมว่าอย่างนี้หลังจากนั้นผมก็ลงมาข้างล่างเลยนะครับ พอสักพักเอง ก็โดนฝ่ายตรงข้ามนะครับ ยิงปืนถล่มเข้ามาเลยเพื่อน ที่นอนของผมนี่เละ เสื้อผ้านี่พรุนหมดเลยที่แขวนข้างที่นอนหรือที่นอนเนี่ยเพื่อน เละหมดเลยครับถ้าเกิดว่าพวกผมอยู่ข้างบนผมว่าไม่รอดแน่วันนั้น นี่แหละเป็นลางบอกเหตุที่คอยเตือนเราแจ้งเตือนเราก่อนให้เรารู้ นี่แหละครับผมประสบกับตัวเองผมถึงเชื่อเลย ผมเคยเจอมาแล้วเพื่อน นี่ครับผมเก็บติดตัวตลอดนั่นแหละ เวลานี่แหละเขาถึงเรียกว่า ความซื่อสัตย์หรือความจริงใจอะไรอยู่ที่ไหนก็ปลอดภัยเสมอ ทุกครั้งที่ผมกลับบ้านหรือผมมาทำงานอะไรก็แล้วแต่นะ แม่ผมอ่ะจะอธิษฐานตลอดเลยยกมือเหนือหัวแล้วก็ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเนี่ยให้ดูแลคุ้มกันผมตลอดเลยทุกๆครั้งเลย ไม่ว่าที่จะได้ยินเหตุอะไรไม่ดีก็แล้วแต่นะครับทุกครั้งแกจะเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้ว แม่ผมแกเป็นคนแบบ เป็นคนแบบยังไงอะ นับถือพวกนี้ครับ ผมก็เก็บ ติดตัวของผมไว้ตลอดนะครับเพื่อน ยามนอนยามอะไร ครับผม มันมีอาถรรพ์ ครับผมมันมีอาถรรพ์ป่าอะไรมากมายเพื่อนที่ที่เราเจอ ก็ เอาไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังมีเยอะเพื่อนมีกระทั่งเหตุเหตุอะไรกันผมก็เคยโดน ครับผม วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆลาก่อนครับแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ